สวัสดีเจ้า วันนี้จิ๋วจะปามาเก็บพริกสวนครัวน้อยๆ ของเฮานะเจ้า เจ้า พริกแด้ขี้หนูเจ้า นะ เฮาจะเอาไปต๋ำกับน้ำพริกกะปิเจ้า เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าเห็ดหน้าหน่อเนาะ เฮาก็จะเอาไปต๋ำกับน้ำพริกกะปิกับหน่อต้มนะเจ้า เจ้า เจ้า พริกของเฮา เดี๋ยวจะหื้อผ่อผักสวนครัวน้อยๆ ของเฮานะเจ้า เจ้า พืชผักสวนครัวของเฮาเจ้า ก็จะปลูกไว้ล็อกน้อยๆ นี่นะเจ้า ตี้นาของเฮาน้อยๆ นี่เจ้า จะมีมะนาวเนาะเจ้าเนาะ มะนาว แล้วก็มะเขือตี้เฮาปลูกไว้ต๋อนนั้นนะเจ้า ต๋อนนี้ก่ำลังเจริญเติบโต แล้วก็พริกเจ้า นี่มะเขือพวงเจ้า ก็จะมีโหระพา กะเพรานี่เฮาก่ำลังปลูกเจ้า นี่พริกตี้เฮาจะมาเก็บวันนี้เจ้า จะไปไว้ต๋ำน้ำพริกกะปิแล้วไว้ใส่แก๋งเต๊อะนะเจ้า จะเฮาเก็บพริกกั๋นเจ้า เอาไปไว้ใส่แก๋งต๋ำน้ำพริก น้ำพริกจิ้มก็ได้นะเจ้า มันจะเป๋นขี้หนูสวนนะเจ้า เจ้า ถ้าเฮาปลูกพืชผักสวนครัวจะอี้ เฮาก็จะประหยัดตังค์ไปแหมหลายบาทนะเจ้า เฮาก็จะบ่ได้ซื้อพริกซื้อมะนาวนะเจ้าเนาะ มะเขือ เก็บไปเจ้า ทุกคน เฮาได้ละเจ้า พริกเจ้า เฮาก็ได้พริกกลับไปบ้านหื้อแม่ไว้ทำอาหารนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเอาปุ๋ยใส่เก๊าไม้ของเฮาก่อนนะเจ้า ก็จะมีเก๊าพริกเก๊ามะโอตวยนะเจ้า ตอนนี้เจ้า เก๊ากล้วยเจ้า อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อช่องสบายสไตล์จิ๋วตวยนะเจ้า จะได้หาคลิปใหม่ๆ หื้อเอฟซีผ่อนะเจ้า ฝากเนื้อฝากตั๋วมือใหม่ตวยนะเจ้า ผิดพลาดประก๋านใดก็ขออภัยตวยนะเจ้าเน่อ มือใหม่อยู่เจ้า